ครับ มื้อนี้บ่าวอ้นได้กุ้งมาแต่สาอยู่นา ไปสอนมาครับ สดๆ ใหม่ๆ ครับ ดู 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 สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่กับผมบ่าวอ้นน้อย ซอยยิกยิกครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังครับ เมนูใหม่อีกแล้ว แซ่บๆ นำกันพี่น้อง Very yummy นะ แซ่บหลาย ยอดกะ ยอดกะพี่น้อง เบิ่งนี่ อบกุ้งครับ ตัวใหญ่ๆ เลย อบกุ้ง แล้วก็กับน้ำจิ้มฝีมือบ่าวอ้นเอง ซีฟู้ดพี่น้อง น้ำลายไหลล่ะ อยากแล้วพี่น้อง จกข้าวขึ้นมา มา ยัมมี่ยัมมี่ไปนำกัน แซ่บๆ ยอดกะ พี่น้อง มากินกันเลย ลองหัวจักบาทเนาะ ไข่เน้นๆ เบิ่งๆ พี่น้อง สุดยอดเลย ใส่บักแตงเข้าไปพี่น้อง กับมือนี่บักแตงอย่างเดียว น้ำจิ้มบอกเลย ฝีมือบ่าวอ้น สุดยอดอีหลีพี่น้อง สนใจบอกบ่าวอ้นไปตำให้กินให้ได้เลยครับ แซ่บอีหลี บ่ได้โม้ ยอดกะเลยพี่น้อง ออกเผ็ดๆ นิดนึงครับ มาซิมกันเบิ่งพี่น้อง สินุ่มส่ำใด อบเองครับ อบกระทะไฟฟ้า ยอดกะพี่น้อง ยอดกะ บ่าวอ้นบอกเลย ตัวนี้มีไข่นำ เห็นบ่พี่น้อง ดูดกินไข่มันนะ มันดีพี่น้อง กุ้งไข่ บ่าวอ้นไปตึกมาในสาบ่าวอ้นบางแลง โตสดๆ เด้งดึงๆๆๆ อยู่ บ่าวอ้นถืออันนี้ มันหนีบมือ เบิ่ง ว่านปูหนีบ สุดยอดเลยไข่ มา เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ตุ้ยแจ่วใส่คำใหญ่ ได้อีหลี ยอดกะฟิน มาเด้อพี่น้อง ไผทันได้กินข้าวแลงมาแซ่บ จกข้าวกินไปนำกัน อร่อย อร่อย เด้อ ยำยอดกะ น้ำจิ้มเด็ดอีหลีนะ บ่าวอ้นตำเอง หวานซีฟู้ด จากทะเลโดยตรงเลย สูตรนี้เด็ดอีหลีครับน้ำจิ้ม ยำนึบๆ นึบๆ เลยพี่น้อง จ้ะ กาบมัน เอาออกพี่น้อง มันมีเนื้อสิกิน มาเด้อ ผู้กักตัวอยู่บ้านกะจกข้าวจกน้ำขึ้นมากินนำกันพี่น้อง ตัวนี้มีไข่พี่น้อง ไข่อยู่หัว มันดีเลยครับ ไข่อยู่หัว หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ใหญ่ๆ ครับ จากนาบ่าวอ้นเองครับ สอนมาหมาดๆ ใหม่ๆ สดๆ เอามาอบหม้อไฟฟ้าครับ ตัวใหญ่ๆ ครับพี่น้อง โอ้โอ้ ยอดกะ ช่วงนี้ก็ฮ้อนแท้เนาะพี่น้อง ไปไสมาไสก็บ่ได้ ย้านโรคก็ย้าน ย้านดำก็ย้าน <laughs> มาพี่น้อง ตัวสุดท้ายแล้ว แซ่บๆ เวรี่ยัมมี่ ยอดกะพี่น้อง ตัวสุดท้าย มากินพร้อมๆ กันเนาะ นึบอีหลี นึบนึบกรุบกรุบ แซ่บอีหลีพี่น้อง น้ำจิ้มฝีมือบ่าวอ้นนี่ หนึ่ง สอง สาม มา สุดท้ายแล้ว อื้อหือ อร่อยครับพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็อย่าลืมคือเก่าครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้นน้อยซอยยิกยิกนะครับผม สวัสดีครับ